สวัสดีครับ พวกเรา ไอ ที Hero นะครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีที่จะทำงานยังไงให้เจ้านายมองดูว่าเราเป็นคนฉลาดนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีปัญหามากๆเลยเวลาทำงานก็คือว่าเรื่องของการสื่อสารนะครับบางทีเราส่ง Email ไปแล้วไม่รู้ว่าปลายทางเขาได้รับหรือยังได้รับแล้วเขาอ่านหรือยังนะครับทำให้เราวางแผนต่อไม่ถูกว่าปลายทางรู้เรื่องแล้ว แล้วเราถ้าตอบมาเราจะต้องดำเนินการต่ออย่าง Email Outlook เนี่ยมีตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถที่จะ tracking Email ได้ว่า Email เนี้ยของเราไปถึงปลายทางแล้วหรือยังแล้วก็มีคนเปิดอ่านแล้วหรือยังนะครับวิธีทำก็คือ new email ขึ้นมาใหม่นะครับขออนุญาตปิดตัวนี้ไปก่อน new email ขึ้นมาใหม่ปุ๊บอย่างนี้นะครับสมมติผมส่งหาตัวเองนี่แหละ เสร็จแล้วผมอยากจะรู้ว่าผมส่งไปเนี่ยมีคนรับหรือยัง แล้วก็คนที่ได้รับเนี่ยเขาเปิดอ่านหรือยังนะครับ ให้มาที่ตัว Option นะครับ ก็จะมีตรง part นี้ ที่บอกว่า Tracking นะครับ จะเห็น checkbox อยู่สองตัวคือ request read receipt กับ request a delivery receipt นะครับ ก็เช็คสองตัวนี้ไป แล้วก็กดส่งนะครับ อ่าตอนนี้เมลเข้ามาแล้วครับ พอเวลาเมลเข้ามาแล้วอย่างนี้เนี่ยครับ เมื่อผมกดดูนะครับ เห็นว่าอันนี้ผมเก็บข้อความไว้เป็นแบบ thread นะครับคือเรื่องเดียวกันมันก็จะจับ grouping มาเป็นเรื่องมาเป็นหัวข้อเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือ Email ที่ผมส่งมานะครับ เสร็จแล้วก็มีจาก Outlook พอกดอ่านปุ๊บเนี่ยมันจะถามว่าคนที่ส่งมาเนี่ยเขามีการทำ tracking เอาไว้ต้องการจะ response ไหมนะครับ ถ้าเกิด response ก็กด yes นะครับ อันนี้ถ้าเรียงลำดับจะเห็นว่าผมส่ง Email มาหาตัวเองปุ๊บพอผมได้รับเนี่ยจะมี Email ส่งมาแจ้งผมแล้วว่า Email ส่งไปถึงผู้รับแล้วเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว ก็จะมีเมื่อกี้พอเปิดอ่านหลังจากตอบไปนะครับว่ายอมให้ tracking ก็จะมีส่งมาอีกว่า message ที่ส่งไปเนี่ยคุณก๊อฟเนี่ยได้อ่านเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเวลานี้นะครับมีการ tracking ว่า Email ของเราถึงปลายทางเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะดำเนินการยังไงต่อเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับว่าปลายทางเขารู้เรื่องที่เราส่งมาแล้วนะนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำยังไงให้เจ้านายมองว่าเราทำงานได้อย่างชาญฉลาดนะครับขอบคุณมากครับสำหรับใครที่มีเทคนิคอยากจะแชร์หรือว่าสนใจสอบถามวิธีทำเทคนิคอื่นๆ เกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Office นะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ at IT Hero Official นะครับ ขอบคุณครับ